เยี่ย
สวัสดีค่ะโย ครั้งแรกเลยค่ะนี่เพิ่งเจอกันวันแรกเลยตื่นเต้นมาก ตัวด้วยนะคะ ค่ะ
ละครเหรอครับ
ละครพรชีวัน
เพิ่งเจอกับน้องครั้งแรกเลยครับ
เป็นไงคะ
น่ารักกว่าที่คิดไว้เยอะเลยฮะ
500,000ค่ะ ดีใจดีใจได้ร่วมงานกับพี่ก้าวพี่ก้าวเป็นคนน่ารักค่ะยิ่งทำงานก็ยิ่งรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานด้วย
จริงหรือเปล่า
จ่ายมาล้านหนึ่งค่ะ
ไม่ได้ฟัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยน้องใหม่ช่องสาม
ไปค่ะพี่ก้าว
9นพ9ครับ
<laughs> พีพีปุณปรีดีค่ะ
เห็นสองคนนี้มาจากเรื่อง
พรชี
วันครับ
วัน
พรชีวัน เอาพอฮะ
ให้ผมเมาส์เลยเหรอ มัน smooth มากเลยฮะจากวันแรกๆที่แบบว่าเราถ่ายทำกันไปอะไรเงี้ยมันค่อยๆคลิกกันมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเมาส์ก็คือใช้เวลานานมาก กว่าจะจูนกันได้ เพราะน้องสนมาก
เราเข้าขากันเนาะเรารู้สึกว่าเราไม่มีความเกรงใจ
ใช่ ไม่มีความเกรงใจฮะ
หมายถึงว่า <laughs> เราเล่นด้วยความแบบสบายใจมากอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าพี่ก้าวเป็นคนที่ไม่ค่อยตัดสินรู้สึกว่าอยากทำอะไรทำไปเลยคือแบบเขาไม่ว่าอะไรอยู่แน่
ไม่ว่าอยู่แล้วฮะไม่ว่าอยู่แล้วทุกวันนี้น้องแย่งข้าวผมกินผมยังไม่ว่าเลยอยู่กองนี่ประจำเลย
เขา หนูอ่ะกังวลว่าคือในฉากหนูต้องแบบตบหน้าพี่ก้าวไงทีเนี้ยคือแบบ
แหมกังวลจริงหรือเปล่า ที่เห็นใส่เต็มแรงนะ
หนูกลัว หนูกลัวเขาเจ็บ
ใช่ไหมฮะ
เป็นห่วงพี่ก้าว
ทุกคนรู้ โอ้เป็นห่วง
ก็ไม่รู้ว่าแบบควรตีประมาณไหนก็แบบควรตีประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าตีแรงค่ะก็พยายามตีให้เบาที่สุด ตีให้เบาที่สุด เนาะ
เออเนาะ
เนาะ
เออเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูในละครเดี๋ยวเราไปดูในละครเพราะคุณสรุป
อย่าเขินดิ
เพราะคุณสรุปไม่ได้เนียบตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่คุณสรุปยังสะอาดสะอ้านที่จิตใจ
คุณสลุด เป็นคนดี จิตใจสะอาดสะอ้าน ทำเพื่อประเทศชาติ
อ่ะ
และยังเป็นจุฑาเทพที่สมบูรณ์อะไรนะ
ตามแบบอะไรตามแบบอะไร
ตามแบบ
ตามแบบอย่าง
ตามแบบอย่าง
จุฑาเทพ เหมือนละครย้อนยุคที่แบบต้องบอกบทอะแบบเวลาจะถ่ายแล้วก็แบบบอกบทบอกบทอะไรอย่างเงี้ย
ยอม น้องยอมน้อง
ช่องสี่บางขุนพรหม
แหมพี่เราก็ช่วยกันตลอด
อ๋อ
ฮะประมาณนี้แหละฮะน้องเขาก็จำได้ประมาณนี้แหละที่เหลือผมจำให้ตลอด
ไม่ใช่หนูจำได้หมดเลย
อ่าโอเค
แต่ก็มีพี่ก้าวคอยช่วยต่อบทให้ค่ะ
ช่วยกันครับช่วยกัน
อืม
บางทีผมเล่นแล้วก็
ใช่
ไม่ดีก็ขอน้องใหม่บางทีก็สลับกัน
ใช่เมื่อกี้แบบขอใหม่ใช่ไหมแล้วพี่คิงบอกว่า
ใช่ แล้วพี่คิงทำไมพี่คิงรู้สึกผิดเลยอ่ะทำไมพี่คิงต้องวอกลับมาว่า
พี่ถามพี่ก้าวสิ
ถามพี่ก้าวดิพี่ก้าวยอมไหม
ใช่แล้วหนูก็แบบพี่ก้าว
แล้ว ผมไงแล้วพี่คิงเพิ่งเคยวอมาแบบเนี้ยฮะ อะไรเนี่ยพี่คิง
กดดันเลย อ่ะโอเคไปกินข้าว
เพราะว่าเป็นพีพีหน่อยนะ เพราะว่าเป็นพีพีว่าแบบนี้เป็นงานเปรี้ยวปากมาแล้วพี่ก้าว
เป็นบี
เอาเร็วๆอยากเห็นอยากเห็น
เอเนจีไม่ถึงอะดิ
อยากรู้ว่าพี่ก้าวเห็นหนูยังไง
พี่ก้าวเก่ง
พี่เห็นหนูเป็นคนยังไงเหรอ
ไม่ต้องโชว์ให้ดูไงโชว์ให้เขาดู
ใช่ว่าพี่พีเก่งมากเลยลูก
ได้
ไหนนะพี่พีเป็นยังไงนะพี่ก้าว เป็นยังไงเวลาเขาอวดอ่ะเขาทำยังไงจะไปรู้ได้ยังไงอ๋อ
อยากใช่
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เห็นไหมเนี่ย
เขาก็อยากได้ยินจากปากน้องว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยว่าได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
ดีใจค่ะก็ดีใจมากตั้งแต่โหพอได้รู้ว่าเล่นหนังเพราะว่าหนูมีความฝันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าพอ
ว่าเล่นกับพี่เหรอ
สั่งไปแล้วค่ะว่าโอเคเดี๋ยวพูดนี้
พี่เห็นหรือเปล่าเหอะ
เห็นหนูดูอยู
อ่ะพี่เต้นยัง่ไง
เดินมาแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย
น่า
พี่ก้าวแล้วพีเต้นไงอ่ะพี่เต้นยังไง
พี่เต้นยังไงนะพี่ร้องไหมพี่จำท่า
ติดเธอไม่ไหว ติด
ครับ น่ารักไหนลองยิ้มให้กล้องหน่อย
เขินเหมือนกันนะยิ้มให้พี่ก้าวมาถ่ายลองยิ้มให้พี่ก้าวดูแบบว่าแบบสวยไหมสวยไหม สวยไหม
พี่แกล้งไม่มองลองยิ้มให้พี่
ไม่เอา ความหล่อและความสวยของพวกหนูเอ้ย ล้อเล่นนะคะ
อันนี้หนูน่าจะติดเชื้อเขามาแล้วนะตอนนี้
ซึมซับมาค่ะซึมซับมา
ขอโทษแทนน้องด้วย พอเราอยู่ด้วยหรือว่าทุกคนเนี่ยแหละแบบว่ามาสัมผัสอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบได้รับพลังบวกหรือว่า ความสดใสจากน้องเขาอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันก็มีความสุขนะ
เพราะอะไรที่ทำให้คนรู้สึกแบบอินและฟินกับคู่เราขนาดนี้คะ
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่า พี่ก้าวเขาไม่ได้หล่อแค่ที่หน้าค่ะเขาหล่อที่ใจด้วย
อะไรยังไงใจหล่อยังไใจหล่อยังไงใจหล่อ
อยากจะเอาหัวมุดจระเข้
ใจหล่อยังไงรีวิวสิ
อ๋อเขาเป็นคน <laughs> มีน้ำใจค่ะเป็นคนน่ารักเป็นคนนิสัยดี
พี่ยิ้มอะไรกันอ่ะ เหมือนไม่เชื่อที่น้องพูด
แล้วเก้าล่ะคะเราคิดว่า moment ไหนของเราถึงได้แบบ ถูกอกถูกใจคนเยอะขนาดนี้
ผมคงคิดว่าที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับเขาคงถูกใจเป็นเพราะว่าแบบ ผมกับน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมีบุคลิกที่แบบคนละขั้วกันจริงๆแล้วแบบว่าน้องพีพีเนี่ยเป็นคนที่แบบมีธรรมชาติในตัวเองค่อนข้างสูงมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง พอแบบมาอยู่ร่วมกับผมเนี่ยมันแบบว่าเหมือนมีดึงอะไรบางอย่างในตัวผมออกมาทำให้แบบว่าแฟนๆเขาแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
พี่สาวในสเปคของเก้าเนี่ยอย่างพีพีแบบเข้าไหมครับคุณ เข้าตรงไหม
จริงๆน้องก็เอาจริงน้องก็เป็นคนที่ ตรงค่อนข้างทุกอย่างครับเป็นคนที่
เอาแล้ว
ขยัน ไม่ต้องบอกก่อนว่าน้องเป็นคนแบบขยัน
อ่า
เก่งอะไรเงี้ยครบมากครบมากตามที่แบบ
อะไร
ครบมาก
นี่แหละแอคหลุม ครับผมก็ตรงตรงฮะตรง
ตรงเกือบทุกอย่าง
ครับ
พี่พีล่ะครับคุณ ถึงเวลาของคุณแล้วอย่างเก้าเนี่ยสเปคของพี่พีป่ะ
ตรงค่ะตรงเขาเป็นคนน่ารักค่ะใช่
อย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าอนาคตมันจะเป็นจริง
ให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ ของอนาคต
จริงๆแสดงว่า มีลุ้นใช่ไหมคะพูดแบบนี้คือมีลุ้นนะพวกพี่ลุ้นแล้วนะ
อะไร
ความเงียบ
มันสนุกกับบรรยากาศงานครับผม เพลงเราก็แบบมันเล้า ตื่นเต้นกับงาน
เวลามีคนจับตาคู่เราค่ะเรามีความเกรงความเขินไหมจะเล่นจะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเกรงก็แบบว่าอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบตามธรรมชาติมากกว่าเราจะได้แบบไม่กดดันในการทำงานแล้วก็แบบว่างานผลงานคู่ของเราเงี้ยมันก็แบบจะออกมาดีแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างก็มีตัวอย่างที่หลายคู่เขาก็มี spark ในกองถ่ายกันเยอะแล้วอย่างเงี้ยคู่เรามันก็จะอาจจะมีลุ้นไหมครับคุณ
ก็ให้ผีผลัก
อะไรไอ้ผีผลัก
แล้วแต่ผีจะผลักแล้วกันนะ
ค่ะพี่วียังเป็นคนสรุป
ฟังไม่ทันอ่ะเห็นแต่พี่ก้าวเขินแต่ฟังไม่ทัน
โอ้นี่พี่น้องก้าวเขาเล่นกีฬานะเล่นกีฬาอะไรเนี่ย
ยกครับ
ยกอะไร
ยกนางเอกครับ
มีซีนไหนที่พีพีเล่นแล้วเขินพี่ก้าวมากที่สุด
พี่ก้าวเลยนะพีพีเลยนะอันนี้
อยากรู้ฮะ
อุ้ยจริงๆหลายซีนอยู่นะคะ
เอาละตัวบีตัวงอ
สลุดล้อเล่นล้อเล่นสลุด
หน้า108
ก็
หน้า108
สอนหนังสือค่ะเป็นซีนที่คุณจะรู้สอนหนังสือแล้วแบบมันจะมี อะไรแบบ ไม่รู้เหมือนกัน
I เลย I เลย I love you เลย
พี่เข้าห้องมาของพี่มา
รอได้ปะล่ะ จ้า จ้าเอาเลย เอาเลย
ของหนูพี่ก้าวก็ แรกๆเหมือนเขาดูเป็นคนนิ่งๆค่ะแต่ว่าพอรู้จักหรือว่าแบบสนิทกันมากขึ้นคือเมื่อก่อนอ่ะหนูจะเป็นคนพูดเยอะมากแต่ว่าหลังๆก็คือพูดไม่ทันพี่ก้าวแล้วเพราะว่าแบบพี่ก้าวจะแบบพูดเร็วมากแล้วหัวเขาไวมากเขาจะแบบฉับฉับฉับเลยค่ะ
ดีใจเช่นกันครับที่เป็นน้องพีพีเพราะว่าน้องพีพีเนี่ย เมื่อเวลาเราอยู่กับเขาเนี่ย น้องจะมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้รับพลังงานบวกจากน้องแบบมากๆแล้วก็ ในความ relax เป็นกันเองของน้องเนี่ยมันทำให้แบบว่าในการทำงานของเราเนี่ยมันดูแบบผ่อนคลายทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดน้องเป็นคนน่ารักครับก็อยากให้น้องเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความรักเยอะๆ
ตอนนี้ทุก